มาดูกันข้อที่หนึ่งค่าของ รูทยี่สิบแปดบวกหกรูทสามลบรูทสิบเจ็ดลบสิบสองรูทสองลบรูทแปดลบรูทยี่สิบเจ็ดมีค่าอยู่ในช่วงใด อันนี้พวกโจทย์ตั้งแต่นี้ไปก็จะเป็นโจทย์แนวของกสพทนะ ก็กสพทเนี่ยก็จะมีโจทย์ แล้วก็มี choice ห้า choice แล้วที่เราเคยทำไปที่เป็นข้อสอบแบบเติมคำจะเห็นได้ว่าพวกแบบนั้นอะจะค่อนข้างง่ายถูกต้องไหม อ่ะกสพทก็มันก็จะยากในเรื่องของโจทย์ choice และส่วน choice ก็จะมีคะแนนมากกว่าด้วย อ่ามาเริ่มดูข้อหนึ่งกันเลย อ่าข้อนี้น้องๆเห็นโจทย์น้องๆคิดว่าน้องๆต้องแก้วิธีไหน ในข้อนี้ พี่คิดว่า เราก็ต้องพยายาม กำจัดพวกรูทอะไรแบบนี้ให้มันสามารถมาบวกลบกันได้ถูกต้องไหม อ่า ในข้อนี้นะจะใช้วิธีแบบนี้ เราจะพยายามจัดรูปให้อยู่ในรูปแบบนี้ คุ้นๆไหมอันนี้ถ้าพี่จำไม่ผิดก็น่าจะเรียนตอนสมัยม สี่มั้ง เออก็คือ เราต้องจัดให้อยู่ในรูปนี้ เพื่ออะไรเพื่อที่มันสามารถ เปลี่ยนให้กลายเป็นอยู่ในรูปแบบ กำลังสองสมบูรณ์ได้อะ แบบเนี้ย มันจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ แล้วก็อยู่ใต้รูทอีกที พอนึกออกไหม อ่าถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวพี่จะสอน มันก็คือการจัดรูปให้อยู่ในรูป a บวกลบสอง รูท b มันจะเป็นบวกหรือเป็นลบก็อยู่ที่เครื่องหมายของไอ้พวกเนี้ย โอเคปะ แล้ว a กับ b คืออะไร a อ่ะ จะคือ x บวก y ส่วน b คือ x คูณ y แล้วมันก็จะออก พอเราได้รูปแบบนี้เราก็จะ ทำต่อไปให้มันกลายเป็น รากที่สองของ root x บวกลบ root y ทั้งหมดกำลังสองแบบเนี้ย ส่วนมากที่เขานิยมก็คือเอาตัวหน้าเป็นค่าที่มากกว่าแล้วก็มาบวกลบกับตัวหลังซึ่งเป็นค่าที่น้อยกว่านะ อ่ะ เพื่อให้น้องๆไม่ค่อยงงเรามาเริ่มทำกัน เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะ อ่ะพี่ต้องการจัดรูปใช่ไหม อันแรกเลย รูทยี่สิบแปด บวก หกรูทสาม รูปที่เราอยากจัดคืออะไร ข้างหน้าตรงนี้เป็นสองถูกต้องไหม เราจะพยายามจัดให้กลายเป็นแบบนี้ a บวกสอง รูท b นี่คือสิ่งที่เราต้องการ แสดงว่าเราก็ต้องมีสองออกมาใช่ไหม อ่ะ จากอันนี้เราจะได้กลายเป็นอะไร หกเกิดจากสองคูณกับอะไร สองคูณสามถูกต้องไหม คือหกเนาะ อ่ะ เราก็เอาสามตัวนี้กลับเข้าไปในรูท พอกลับเข้าไปในรูทเกิดอะไรขึ้น มันก็ต้องเป็น สามกำลังสองถูกต้องไหม ใช่ปะ อันนี้เป็นรูทสองเนาะ แล้วก็ซ้อนด้วยรูทสองอีกที แล้วในรูทสองอันเนี้ย เมื่ออยู่ข้างหน้ามัน เราเอากลับเข้าไปในรูท เราก็ต้องยกกำลังสอง ถูกต้องไหม น้องๆไม่น่าจะงงนะ น้องๆน่าจะทำกันเป็น ถูกต้องปะ อ่ะ เสร็จแล้วเราทำยังไงต่อ เราก็ได้กลายเป็น ยี่สิบแปด บวกสอง รูทเก้าคูณสามเป็น ยี่สิบเจ็ด อ่ะ เราได้หรือยัง ที่พี่เคยบอกคืออะไร อ่ะ อันนี้ จะกลายเป็น รูท ของ ถูกต้องปะ a คืออะไร a เกิดจาก x บวก y แล้ว b ล่ะ เกิดจากอะไร b เกิดจาก x คูณ y อ่ะ อันนี้เราจะเปลี่ยนมาอยู่ในรูปนี้ได้หรือยัง ดูซิ ยี่สิบแปดบวกสองรูทยี่สิบเจ็ด อะไรบวกกันเราได้ยี่สิบแปด แล้วคูณกันเราก็ได้ยี่สิบเจ็ด คิดออกหรือยัง มันคือ ยี่สิบเจ็ดกับหนึ่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้กลายเป็น รูทยี่สิบเจ็ด บวกรูทหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง ผลสุดท้ายที่มันออกมาได้มันก็กลายเป็นอะไร มันก็คือ รูทยี่สิบเจ็ด บวกหนึ่ง เนี่ยเราก็พยายามจัดรูปไปแบบนี้ พี่ได้แล้ว ตัวต่อไปที่เราต้องการจัด ก็คือ นี่ รูท สิบเจ็ดลบสิบสองรูทสอง ต้องการจัดให้อยู่ในรูปไหน อยู่ในรูป a บวกสองรูท b แต่ในข้อนี้ เอ๊ะ ในตัวนี้เป็นลบใช่ไหม เราก็เปลี่ยนจากบวกเป็นลบ อ่า นี่คือลบใช่ไหม แล้วเราก็ต่อไปก็เปลี่ยนให้กลายเป็นรูปของ รูท x ลบรูท y ทั้งหมดกำลังสอง มีรากครอบ แบบนี้ เหมือนเดิม a คือ x บวก y และ b คือ x คูณ y จัดรูปยังไง ก่อนอื่นเราก็ต้อง ให้มาข้างหน้าตรงนี้เป็นสองถูกต้องไหม สิบสองเกิดจากอะไร เกิดจากสองคูณหก อ่า หกก็ย้ายเข้าไปข้างใน หก หก สาม หก สาม หก คูณสอง เป็นเจ็ดสิบสอง อ่า อะไรบวกกันได้สิบเจ็ด คูณกันได้เจ็ดสิบสอง เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เก้า บวกแปด เป็นสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วว่ามันคือ รูทเก้า ลบรูทแปด ทั้งหมดกำลังสอง สุดท้ายแล้วก็ได้ออกมากลายเป็น รูทเก้า ลบรูทแปด อ่า เราหาพวกนี้ได้แล้ว สิ่งต่อไปที่เรามาทำก็คือแทนรูปที่เราจัดใหม่อะลงไปในโจทย์ อ่ะ อันแรกที่เราจัดได้ใหม่เราได้กลายเป็น รูทยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งใช่ไหม เราก็เขียนลงไป อ่ะ ต่อไปอันนี้ มีลบข้างหน้าด้วย มันก็ต้องเขียนวงเล็บเข้าไป เราหาได้แล้วว่ากลายเป็นรูทเก้าลบรูทแปด ต่อไปก็เขียน กลับเข้ามา นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหม ถามค่ามันว่าอยู่ในช่วงไหน อ่ะ เท่ากับอะไร ดูซิอันไหนตัดกันด้วยบ้าง อันไหนตัดกันได้ นี่ อ่ะ เราได้ค่า หาค่าได้หรือยัง รูทเก้าก็คือสามใช่ไหม ก็ได้กลายเป็น หนึ่งลบสาม เท่ากับลบสอง เป็นคำตอบ เช็คอยู่ในช่วงไหน ลบสองแสดงว่าเอาลบสองด้วยใช่ไหม ก็ต้องอยู่ในช่วงนี้ ต้องไหม อ่ะ ข้อนี้ตอบช้อยที่สอง ตามทันเนาะ ก็แค่ พยายามจัดรูปแบบนี้ให้มันอยู่ในรูป root a บวก สอง b สอง root b เพื่อที่อะไร เพื่อที่ต่อไปมันจะจัดเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้ แล้ว a ก็คือ x บวก y ส่วน b ก็คือ x คูณ y แค่นี้แหละสำหรับข้อนี้เนาะ ก็ไม่มีอะไร ก็ยังไม่ค่อยยาก แค่น้องๆมองออกว่าเราควรทำวิธีไหน ในข้อนี้พี่ก็ใช้วิธีพยายามจัดรูปให้อยู่ในรูป a บวกสอง root b a คือ x บวก y b คือ x คูณ y เพื่อที่มันจะจัดเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้ อ่ะ ขั้นตอนแรกที่เราต้องทำก็คือ ให้ข้างหน้านี้กลายเป็นเลขสอง เราก็เอาตัวที่คูณสองอยู่อ่ะกลับเข้าไปในรูท เราก็ต้องยกกำลังสองด้วย เสร็จแล้วเราก็หาค่าออกมา โดยตัวหน้าคือตัวที่มันบวกกัน แล้วตัวหลังคืออะไรคูณกัน ได้เป็นอันนี้ อะไรบวกกันได้เป็นอันนี้ แค่นั้นแหละ เราก็ได้มา พี่ก็จัดรูปมาสองพจน์ คือพจน์นี้กับพจน์นี้ใช่ไหม อ่า นี่คือการจัดรูปของพจน์แรก อันนี้ ได้แบบนี้ แล้วนี้ก็การจัดรูปของพจน์ที่สองก็ได้ออกมาแบบนี้ สุดท้ายเราก็แค่ เอามาแทนแทนแทนเข้าไปในสิ่งที่เราเปลี่ยนรูปมันออกมาแล้ว แล้วเราก็หาคำตอบ ข้อนี้ก็จบไปตอบช้อยสองนะ